ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิมายามรอบ ยามรอบหลังเดียวนั่นละพี่น้อง หมานบ่หมานมาลุ้นเด้อ เดี๋ยวนี้ยังอยู่ไฮ่นาอยู่เนี่ย ยังไปบ่ฮอด ยังเบิ่งข้าวอยู่พี่น้อง ข้าวมันก็แก่หลายเลยได้พี่น้องเอ้ย มันพอเกี่ยวเลยได้นี่ นี่ พุ้นน่ะ มันพอเกี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย สิได้มาเกี่ยวข้าวแล้ว เดี๋ยวจักพักจักมื้อสองมื้อก่อนพี่น้อง เก็บขี้ยางแล้วก่อน จักสิมาเกี่ยว มันพอเกี่ยวแล้วล่ะ ส่ำนี้ นี่ ข้าว พอดีรอบกันอยู่พอดีพี่น้อง พุ้น อยู่ต้นเอาพุ้น ต้นยูคาต้นเดียวฮะ รอบก็ได้ ข้าวก็ล้มพี่น้อง <laughs> โอ้ พุ้นน่ะ มายามรอบอีกพี่น้องเอ้ย นี่ หม่องเก่านี่แหละ หลังเก่านี่แหละ หลังเดียวนี่แหละพี่น้อง นี่ดิ สิยามเลยนี่ ยามลองเบิ่งนี่ คือมีปลาบ่เต้นดอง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 อยู่ในนี่ หั่นน่ะ หั่นน่ะ พี่น้อง หั่นน่ะ หั่นน่ะ เต้นอยู่ได ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เป็นจั่งใดก็ได้ มา ลองยามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เต้น คือเต้นอยู่ ปลาบ่เต้นหรือมันหยังอยู่ในรอบนี่ ลองเบิ่งเด้อ มันหยังคือเต้นดีแท้ เต้นดองดอง <laughs> โอ้ ปลาค่อน้อยเต้น หาดิ หาดิ เออ เต้นดีแท้เนาะ โอ้ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง โอ้ มื้อนี้มันคือคล่องแท้เลย ฮะ พูดอะ นี่เด้พี่น้อง นี่เด้ นี่เด้ โอ้ มื้อนี้หมานเด้พี่น้องเอ้ย หมานได้พุ้นอะ เด้อ พุ้นอะ สิแข่งมาทางเดียว เด้อ พุ้นอะ พุ้นอะ พี่น้อง <laughs> กองจุนพูดเลยมื้อนี้ เอ้ย พุ้นอะ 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 เออ แต่สิไข่ละบ่ แต่หากบ่มีปลาดุกพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาค่อเบิ่งนี่ มื้อนี้ พุ้นอะ พุ้นอะ พี่น้อง เอ้ย ได้การ ได้การแบบนี้ โอ้ พุ้นอะ ดิ ดูดิ โอ้ บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย เป็นนี่แม่มันจังแม่น พุ้นน่ะ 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 เอ้ย คัก โอ้ มีอยู่ปลาดุกพุ้นดิ มีอยู่ มีอยู่ ปลาดุกมีอยู่ เฮ้ย ได้การ ได้การแบบนี้ นี่ เอา ยามเบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยามเบิ่งซะก่อน พุ้นแหละ ไปเจอกันอยู่เฮือนโลดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะมันสิได้ มันยามยากพี่น้องเอ้ย มันได้ นี่เด้พี่น้อง ปลากระได มาฮอดเฮือนเรียบร้อยบาดนี้ โอ้ ไคอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ปลาค่อ ปลาค่อหลายมื้อนี้ ไคโตงามเนี่ย ตัวปลาค่อก็ได้ เด้ เด้ แบบนี้ไคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ จังเป็นตาพออยากพอกินได้แบบนี้ เด้ ปลากะโตงามอยู่ได้พี่น้อง นี่ ปลาค่อก็ได้ ปลาดุกก็มีอยู่ ปลาดุกบ่หลายตัวดอก สามสี่ตัว นี่ดิ ปลาดุกก็ได้ ปลาดุกก็มีตัวใหญ่อยู่ ได้การพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> หมานมื้อนี้ โอ้ ไคแน่อยู่มื้อนี้ โอ้ย เข้าก็พอเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก็สิใส่ไว้หั่นแหละ ลอบก็ได้ เอาจนน้ำแห้งพู้นแหละพี่น้องเอ้ย น้ำแห้งพอจะสิได้เก็บมาไว้ ได้การ ส่ำนี้ก็ได้ พออยากพอกินแล้ว เอาพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ